ที่ล่าง
ครับผมนี่ที่รากแล้วหางมันสีขาวออกจังซี่แหละครับ
เนี่ยผมมันห่างสีขาว
หากสีขาวออกมันสิบ่แดงคือหมูถ้าแดงนี่ราคาก็สิตกนะครับ
อืม
ถ้าหากมันขาวนี่ก็ราคามันจะไปอีกราคาหนึ่ง
ครับ
ยังไม่ค่าก็เบิ่งจากหากรากมันเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ารากรากถ้ารากขาวจังซี่ก็มันก็เขาในถุงหลังที่นากินกว่ากันนะครับ
อ๋อ คนคนรับซื้อคนกับเบิ่งคือกัน
ครับเบิ่งจากรากมันเนี่ยครับ
เบิ่งหากเบิ่งลำต้นลำนี่มัน
ครับผม
ครับห้องห้องห้องที่ไปกำขายแม่นบ่ครับนี่คันผู้ใดจะเขาก็ซื้อในกำขายนี่
บ่ครับ อ๋อก็ถือก็ไปกำขายก็สิไปแบ่งเอาขายอีกต่างหากครับแต่ว่าเขาจะลงตัวนี้เขาจะไปใส่ถุง
ได้ถุงสิบโลสิบโล
ครับถุงละห้าโลครับ
ห้าโล ครับเอานี่เบิ่งนะครับนี่หากงามอีหลีนี่ เบิ่งเลยทีมงานเบิ่งเลยหากงามอีหลีเบิ่งเอา ครับ สามารถ สามารถจับหากยกขึ้นเขย่าได้เลยครับนี่เบิ่งเอางามบ่ อันนี้คือผลงานของโสมแดงแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เป็นผลงานโสมแดง เบิ่งนะครับนี่ ผลงานโสมแดง รับประกันได้เลยครับความพอใจของสำหรับคนที่ใส่โสมแดงครับ อ่ากินได้เลยปลอดภัยแม่นบ่ครับ
แม่นครับกินเลยครับแล้ว
ซิมมึงอยากซิมมึงได้พอจะครับได้บ่
ได้ครับได้ครับแล้วก็อ่อนอีกต่างหากครับ มันสิอ่อน
กรอบหวานครับ กรอบหวาน
มันสิอ่อนครับ
หวานจ่วยๆเลยกรอบหวาน
ครับรสชาติจะเสีย
ครับงามครับ
กรอบหวาน
คันผู้ใดคิดว่าจะใส่ปุ๋ยตัวใดนี่กระพักดอกครับเบิ่งเอาเด้อโสมแดงประหยัดปลอดภัยนะครับพักหนอกเงินแสนก็สิเงินแสนนี่เลยแหละเบิ่งส่งนั่น
ครับคุณแสนฟ้าแห้งเงินล้าน
อืมมันจะได้เป็นเงินล้านพักหนอกเงินสองแสนหมดได้บ่นี่
ครับผม
ครับ แซ่บครับห้าขาว ครับ ขาวซ้ำขาวครับก็หนาพี่เซนเตอร์ผมต้น ครับ อืม
ตัวนี้มันอวบคือเครื่องพี่เตอร์
อืมพี่เซนเตอร์คนสวยมาเบิ่งดูอันไหนขาวกันหักหักกันนี่ก็หักนะพี่เซนเตอร์นี่อันไหนขาวกัน
บ่ถึงสิซิมเบิ่ง
อืม
พอๆกันนั่นแหละ
ครับ
อืม
คน
จะกินยังใบเหลือง
เอาเดี๋ยว
ครับ
อืมเบิ่งได้ครับเด้อนี่
กินบ่เหลืองอีดีตัวคน
กินเบิ่งได้ครับนี่แซ่บนี่เลยแซ่บแซ่บ
ใส่ นั่นน่ะ
หวาน เป็นไงล่ะ
อืมบ่หื้นเด้อบ่
แซ่บ
ถ้าใครอยาก
โอ้ย
มันสิออกควายแล้วก็สิออก
สวยกินโสมแดง
เขากินนี่เบิด
อ่อน
นะคะโสม
กันนี่นะเขาไปซื้อลาบดุกที่ข้างหน้าตามหลังเอาก็ได้แซ่บ
เขากันน้ำก้น
อืมลาบดุก
อืม กับ
อืม
กับกับด่างเอา
อืมก็แซ่บ
ข้างงามเนาะ
แม่งอาจจะกินกะลาบเป็ด
อืม
อืมแซ่บครับ
เอาไป
ไม่ดีเนาะมัน